สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็อยากหาของเล่นมาเล่นหน่อยครับ ปืนฉีดน้ำพวกนี้ครับ เห็นลอยมาหน้าเฟซบ่อยๆนะครับ เห็นรีวิวเขาแล้วก็น่าเล่นมากครับ ก็เลยจัดมาสักกระบอกนะครับ จะแรงตามที่เขารีวิวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ราคาไม่แพงครับ น่าซื้อเลย สองร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แต่ออกมาก็แยกชิ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ในกล่องก็ไม่ได้มีถาดใส่รองอะไรมาให้เลยนะครับ ออกมาแยกๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นถาดชาร์จครับ เอาไว้เสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ครับ แบตที่เขาให้มาก็จะเป็นแบต สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ ด้านท้ายจะเป็นที่เสียบแบตนะครับ นี่มีกล้องด้วย Red Dot ครับ นี่อุปกรณ์เสริม แล้วก็มีพันท้ายครับ พันท้ายจะเป็นตัวฝาปิด ฝาปิดแบตนะครับ นี่ฮะ นี่แมกกาซีน แมกกาซีนจะใส่น้ำครับ จะ จะใส่น้ำที่แมกกาซีนอย่างเดียวครับ ตัวปืนไม่ได้ใส่ครับ ผมคิดว่านะ น้ำน่าจะหมดไวอยู่ <laughs> แมกกาซีนเล็กนิดเดียว นี่ครับ ก็เอามาเสียบแบตแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันก่อนครับ นี่ปลั๊กไฟผมมีรูชาร์จ ยู เอส บี อยู่นะครับ พอเสียบปุ๊บไฟมันจะขึ้นสีแดงครับ ถ้าแบตมันเต็มปุ๊บ มันจะไฟดับนะครับ ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงครับ โอเคครับผมแบตเต็มแล้วนะครับ มาลองดูครับ นี่ครับ เวลาปลดแมกกาซีนก็จะมีปุ่มสีเหลืองครับ นี่ จุดเติมน้ำจะอยู่ที่ใต้แมกกาซีนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันดีกว่า นี่น้ำที่ออกมาครับจะเป็นออกมาแบบเป็นเส้นปะนะครับ วิ่งออกมาเร็วๆครับ เป็นเหมือนลูกกระสุนเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะวิ่งออกมาแบบเป็นเส้นเดียวเส้นยาวๆซะอีกนะครับ นี่ออกมาแบบเส้นรัวๆเลยครับ เหมือนเหมือนยิงปืนนะครับ ยิงปืนแบบออโต้เลยนะครับ เท่เลย ระยะไกลนะครับ ยิงได้ หกถึงเจ็ด เมตรเลยนะครับ อืม แรงกำลังดีเลยนะครับ ผมว่าแบบนี้ไม่อันตรายนะครับ
ยิงเอ้ยยิง ยิงเอ้ยยิง ยิงจิ้ว ขอขอ อ่ะ เล่นเป็นไหม ไหนไหนลองยิงดิ ไหน ไหนยิงไหนเออโหยิงเป็นนี่หว่า ตันยิงพ่อดิ ยิงพ่อดิ ไหน กัปตันยิงพ่อดิ เออเออ หมดแล้ว น้ำหมด หนึ่งแม็กยิงได้แป๊บหนึ่งหมดแล้ว
ผมได้ลองจับเวลาดูครับหนึ่งแมกกาซีนเนี่ยเรากดต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ น้ำก็หมดแม็กแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองทดสอบความอึดของแบตนะครับ ว่าจะยิงได้กี่แมกกาซีนนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โอเคครับ ตอนนี้ก็แบตอ่อนเป็นที่เรียบร้อยอยู่ครับ เกินคาดอยู่นะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด แม็กเลยนะครับผม อันนี้แม็กที่ สิบเจ็ด นะครับ หมดแล้ว ผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะ เสียงดีนะ ผมว่าดีเลยนะครับ ลูกๆเด็กๆนะครับ เล่นสนุกแน่นอนครับ ถ้าติดว่าน้ำหมดไวก็แบบนี้เลยครับ <laughs> นี่ใช้ได้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็อยากลอง เอ๊ะ มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าเราอัพแบตเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ จาก สามจุดเจ็ด เป็น เจ็ดจุดสี่ ครับ จะแรงขึ้นไหม เดี๋ยวมารอดูกันครับ โอ้โห เสียงรัวเร็วเลยนะครับ แต่ว่าก็ใส่แบตเข้าที่เดิมไม่ได้ครับ แบตก้อนใหญ่ ไม่ต้องใส่เลยครับ เดี๋ยวลองไปใส่น้ำแล้วก็ลองทดสอบกันเลยดีกว่า อุ้ย เสียงน่าเล่นจัดครับ อืม ความไกลเท่าเดิมเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ไกลขึ้นเลยครับ เพียงแต่ว่ามันออกรัวออกเร็วกว่า เท่านั้นเองครับ โอ้ นึกว่าจะวิ่ง นึกว่าจะฉีดได้ไกลขึ้นซะอีก เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ กลไกข้างในมันทำงานยังไงครับ ผมนี่ขี้สงสัยครับ ตอนเด็กๆนี่ของเล่นของเล่นผมทุบหมดนะครับ อยากรู้ว่าข้างในมันทำงานยังไงครับ ทุบเลย ครับ มีของเล่นกี่อันงานก็พังครับ นี่แกะออกมาแล้วครับ มันไม่มียึดน็อตสักตัวเลยครับ นี่ตัวนี้จะเป็นรังแบตครับ สวิตช์กดตรงนี้ แล้วก็มีปั๊มกับมอเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ ปั๊มจะดูด ดูดน้ำจากแมกกาซีน ทางท่อยางตรงนี้ครับ อืม นี่ครับ มาแกะดูข้างในกัน นี่ออกมาแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวมอเตอร์ หุ้มด้วยพลาสติกสีฟ้าๆนะครับ นี่ครับ หน้าตามอเตอร์ เป็นมอเตอร์เหมือนรถทามิยาพวกรถกระป๋องเลยครับ นี่เลย แหม น่าเอามาเปลี่ยนแม่เหล็กแล้วก็พันลวดใหม่นะครับ จะได้แรงๆเนาะ แต่ก็มันไม่แรงครับ มันความไกลเท่าเดิม เพียงแต่ว่ามันจะรัวได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับ ก็เลยอดโมไปเลยครับ นี่ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ประกอบกลับคืนแล้วครับ เล่นเดิมๆดีกว่าครับ เดิมๆก็เจ๋งแล้วครับนะครับ ใครสนใจก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับ เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ